ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้ากรณีแอมไซยาไนด์นะคะ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองโจ๊ก ท่านออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าพบบริษัทต้นทางที่นำเข้าสารเคมีไซยาไนด์เป็นล็อตเดียวที่แอมนำไปใช้ในการกระทำความผิดค่ะ แล้วก็มีการเตรียมเอาผิดบริษัทนำเข้าและผู้ค้ารายย่อยอีกหกรายที่นำมาจำหน่ายผิดวัตถุประสงค์ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ร่วมประชุมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อรับฟังผลการตรวจสอบบริษัทนำเข้าสารไซยาไนด์โดยมีการเปิดเผยว่าผลการตรวจสอบเนี่ยไปพบว่าบริษัทต้นทางที่นำเข้าสารไซยาไนด์ล็อตเดียวกับนางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนมีใบอนุญาตนำเข้าครอบครองและจำหน่ายถูกต้องตามกฎหมายแต่ใบอนุญาตมีเงื่อนไขระบุเอาไว้เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมโรงงานหรือการศึกษาวิจัยเท่านั้น แต่การตรวจสอบเนี่ยไปพบว่าบริษัทนี้จำหน่ายไซยาไนด์ให้กับผู้ค้ารายย่อย หก รายค่ะ รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ขวดและผู้ค้ารายย่อยทั้ง หก รายเนี่ยได้มีการโฆษณาเพื่อจำหน่ายสารไซยาไนด์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกทอดหนึ่งด้วย ซึ่งหนึ่งในผู้ซื้อก็คือแอมเนี่ยนะคะที่นำไปใช้ในการกระทำความผิดขณะที่บางรายก็จำหน่ายให้ผู้ซื้อทั่วไปและผู้ซื้อได้นำไปใช้เพื่อฆ่าตัวตายค่ะโดยพบว่าทำสำเร็จไปถึง เก้า คนด้วยกัน
ครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่าไซยาไนด์เนี่ยมีกฎหมายการควบคุมเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สามภายใต้กฎหมายกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ยังมีช่องว่างสำหรับผู้ใช้ส่วนบุคคลด้วยเช่นกรณีการใช้ในห้องวิจัยหรือผู้ประกอบการชุบโลหะเช่นกลุ่มร้านทองอันนี้คือไม่ต้องขออนุญาตครอบครองนะคะทำให้มีการจำหน่ายและครอบครองใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ และเมื่อเกิดการใช้ผิดวัตถุประสงค์และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตอย่างที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วทางบริษัทและผู้ค้ารายย่อยที่จำหน่ายสารไซยาไนด์เหล่านี้ก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยค่ะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะให้พนักงานสอบสวนพิจารณาพฤติการเหล่านี้ให้ละเอียดจากนั้นจะมีการส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อประกอบการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบริษัทนำเข้าและผู้ค้ารายย่อยทั้ง หก รายด้วย ส่วนมาตรการป้องกันอนาคตอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการแก้ไขรายละเอียดเงื่อนไขการควบคุมการครอบครองการจำหน่ายในบุคคลทั่วไป ซึ่งอาจจะบังคับให้ผู้ครอบครอง ผู้ซื้อจะต้องขออนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมในทุกกรณีค่ะ
ครับนี่นะครับแต่ละหน่วยงานก็สามารถนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นนำไปใช้ในงานวิจัยสำหรับหน่วยงานที่เขาเรียกว่านะครับได้รับอนุญาตและก็รวมไป่ถึงร้านทองด้วยแต่ว่าหน่วยงานเหล่านี้ก็ต้องมีความเข้มงวดด้วย
ค่ะ อืม ใช เออ
นะครับเขาเรียกว่าไม่ควรที่จะนำสารเหล่านี้ไปให้บุคคลอื่น
ค่ะ
นะครับไปใช้เพราะว่าอาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์
อืม
หรืออาจจะนำไปใช้วางยานะครับเป็นการฆ่าคนอื่นเหมือนกับแอมไซยาไนด์อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนี่นะครับต้องช่วยกันเข้มงวดหน่อยละกันเพราะว่าไม่ให้สารพิษหรือว่าสารเคมีเนี่ยมันหลุดรอดออกไปนะครับจากหน่วยงานของท่านนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
ครับก็วันนี้ก็ได้คุยกับท่านรองอธิบดีกรมโรงงานนะครับนะแล้วก็ในส่วนของผู้จัดการสำนักนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับนะวันนี้ก็เราก็มีข้อมูล ก็คาดว่า น่าจะเพียงพอนะครับที่จะดำเนินคดีกับบริษัทนะที่สั่งไซยาไนด์เข้ามานะครับแล้วก็รวมถึงผู้ซื้อทั้งหมดนะครับ คืออย่างนี้ครับสารไซยาไนด์เนี่ยเป็นสารควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่สั่งเข้ามาหลักการคือต้องรับอนุญาตนะเมื่อได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยนะครับนะวัตถุประสงค์มีสองอย่างนะครับก็คือเพื่อศึกษาวิจัยกับเพื่อใช้ในกิจการของโรงงานนะเพราะฉะนั้น เช่นสั่งมา สองพัน ต้องใช้ให้หมดทั้ง สองพัน นะแต่ถ้า จะขายให้ใครอันนี้เห็นไหมครับเป็นช่องโหว่นะถ้าขายให้ใครเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตขาย เห็นไหมครับนะ แต่ว่าการขายเนี่ยนะ จะต้องคนที่ซื้อเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือใช้เพื่อกิจการโรงงานแล้วก็ใช้เพื่อเอ่อเพื่อศึกษาวิจัย นะแต่ปรากฏว่าวันนี้เห็นไหมครับ เมื่อกฎหมายไม่ได้ควบคุมตรงนี้ไว้เอ่อเอ่อก็มีบริษัทนะที่เอาไปขาย นะเพราะว่ารู้ไว้ว่ารู้ว่าขายไม่มีความผิด ใช่ไหมก็ขายนะเอ่อเมื่อขายก็ขายให้กับเอ่อกับ trader นะซึ่ง trader เหล่านี้ ก็รับมาแล้วก็ไปขายต่อ ก็ไปขายออนไลน์บ้างอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ trader นะครับก็ในส่วนบริษัททั้งหมดนะที่ขายโดยผิดวัตถุประสงค์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำรายงานสืบสวนนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับท่านรองอธิบดีกรมโรงงานท่านผอสำนักเป็นที่เข้าใจตรงกันละ นะครับว่าส่วนไหนที่ต้องดำเนินคดีบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนอีกคือคือวันนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยบริษัทขอไม่เอ่ยชื่อก่อนนะก็มีอยู่บริษัทเดียวที่เอาเข้ามานะครับบริษัทนี้ ขายโดยถูกต้องไปพันหกเศษเศษอันนี้คือถูกต้องนะ ที่ไม่ถูกต้องมีประมาณอยู่เท่าไหร่ร้อยมีประมาณอยู่เราเราคัดหมดแล้วมีประมาณอยู่ร้อยกว่าขวด ซึ่ง ในส่วนร้อยกว่าขวดเนี่ยก็เป็นของแอมด้วยนะครับนะวันนี้ที่ถามอยู่ว่าเอ๊ะแล้วร้อยกว่าขวดเนี่ยของแอมเนี่ยมาจากส่วนไหนก็มาจากในกลุ่มนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไล่คดีไปเรื่อยเนี่ยนะครับไอ้ร้อยกว่าขวดเนี่ยนะครับวันนี้ ไม่เกี่ยวกับคดีของแอมนะ เราพบว่า มีคนซื้อไปฆ่าตัวตายนะอยู่ถึง เก้าถึงสิบ คดี เก้าถึงสิบ ราย ก็แสดงว่าก็ต้องไปจากส่วนนี้อันนี้เห็นอันนี้เห็นหรือยังครับว่าว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นขนาดไหนไม่เกี่ยวกับคดีของแอมนะนะคือซื้อไปฆ่าตัวตายแล้วก็ตายแล้วแล้วก็เป็นคดีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโรงงานเหล่านี้เนี่ยต้องรับผิดชอบนะก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะเพราะจะเห็นว่ามันมีคนตาย นะก็เกิดจากการ ซื้อจากตรงนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยว วันจันทร์นะครับพรุ่งวันวันนี้วันพุธใช่ไหมฮะอ๋อวันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวผมนัดท่านเลขาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่า ในเรื่องของการ การจำหน่ายการไปขายทางออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวดูว่าเป็นความผิดในส่วนของพรบคุ้มครองบริโภคด้วยนะครับส่วนนี้ก็ต้องประสานกับสำนักงานคุ้มครองบริโภคในการที่จะ เป็นผู้กล่าวหาด้วยนะครับ นะก็เนื่องจากว่า ไซยาไนด์เป็นสารควบคุมนะครับซึ่งมีการยอมรับนะครับว่ามีการควบคุมกันหลายหน่วยนะฮะแต่ว่า ผู้อนุญาตอันดับแรกคือกรมโรงงาน นะครับนะทีนี้ ในส่วนหน่วยเกี่ยวข้องเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นความผิดในส่วนไหนเช่นจำหน่ายออนไลน์เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่นะครับก็ต้องไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับแต่วันนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะเพราะเป็นต้นทาง นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ วันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับนะอ๋อส่วนนี้ก็เป็นไปตามพรบนะ ก็คือเป็นไปตามพรบของกรมโรงงานก็คือมีไว้ในความครอบครองนะการ การการขายโดยที่ผิดวัตถุประสงค์นะคือวัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องผู้รับซื้อเนี่ยแต่ต้องนำไปใช้เพื่อกิจการโรงงานนะครับนะเพื่อศึกษาวิจัยนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่คุณขายให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรงงานนะคุณขายให้ trader เนี่ย trader เขาไม่ได้ทำโรงงานนะคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วคุณขายไปได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความผิดทั้งนั้นแหละครับนะก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าผมจะทำในส่วนคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนก็ทำรายงานสืบสวนนะสอบสวนส่งให้กับทางกรมโรงงานกรมโรงงานก็จะพิจารณาแล้วก็เป็นผู้กล่าวหานะครับแล้วตำรวจก็รับคดีออกหมายจับนะขอมาต่อศาลเพื่อออกหมายจับต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของบริษัทของบริษัทต่างๆที่กระทำความผิดก็มีความชัดเจนแล้วนะครับนะก็เดี๋ยววันศุกร์ก็จะนัด ท่านเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องไล่ความผิดให้ครบทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดในส่วนของพรบคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ตาม นะครับนะในส่วนนี้นะครับนะวันนี้ก็ชัดเจนในส่วนของเรื่องเอ่อเรื่องผู้ซื้อเรื่องผู้ขายนะก็เป็นความผิดทั้งนั้นนะครับ
ที่มีความผิดเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดหรือยังครับในการ
ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะก็ก็ต้องต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยแต่ต้องไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนเจ้าที่รัฐนะคือถ้าพบก็ต้องดำเนินการนะครับนะครับ
และและในส่วนของ trader ครับที่โรงงานเนี่ยมีหนึ่งโรงงานที่เข้าข่ายแล้วและ trader ที่รับไปเรามีข้อมูล
มีข้อมูลหมดแล้วเราเราเรามีข้อมูลหมดแล้วก็
เจ้าคะ trader
เทรดเดอร์ มีหกรายมีหกรายคือคืออย่างนี้วันนี้ข้อมูลเรามีครบหมดแล้วนะบริษัทชื่ออะไร trader ชื่ออะไรนะครับการที่เรามากรมโรงงานวันนี้เพราะเราต้องการเอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์ให้กรมโรงงานเพื่อเดินคู่กับเรานะพูดถึงว่าเรื่องการสืบสวนเนี่ยเราได้ครบหมดแล้ววันนี้นะครับ
แล้วขั้นตอนหลังจากนี้ครับเราจะต้องมีการกลับไปทำรวบรวมข้อมูลแล้วมาให้
ก็
กรมโรงงาน
ก็ก็ไม่นานก็เดี๋ยววันจันทร์เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดทำเป็นรายงานสืบสวนสอบสวนนะฮะส่งให้กับท่านอธิบดีกรมโรงงานนะท่านอธิบดีก็จะตั้งคณะขึ้นมาแล้วก็พิจารณาทั้งหมดร่วมกับในส่วนเจ้าที่แล้วก็กลับมาร้องทุกข์กล่าวโทษในฐานะเป็นพนักงานเจ้าที่นะครับ
ณวันนี้มีการได้พูดคุยกับ trader ที่ขายไซยาไนด์ให้
ยังยังยังไม่ได้คุย
ผู้ใช้รายย่อยยังไง
ยังยังยังไม่ได้คุย
ก็แปลว่าเขายังดำเนินกิจการขายอยู่ยัง
ตอนนี้เขาหยุดแล้ว
อ๋อ
ก็ตั้งแต่มีเรื่องเขาก็กลัวทุกคนนะครับนะแต่ว่าความผิดมันเกิดแล้วนะครับนะคืออย่าลืมว่าความผิดเกิดความเสียหายมันเกิดแล้วนะครับมีคนตายแล้วนะครับนะก็ต้องรับผิดชอบกันนะครับนะ
ในส่วนผู้ที่เสียชีวิต เก้าถึงสิบ รายที่บอกว่าซื้อไปแล้วก็ฆ่าตัวตายค่ะ แบบนี้จะเอามาเข้าสำนวนเพื่อที่จะแบบดำเนินการได้ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่อันนั้นเป็นอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องอีกไม่ไม่อันนั้นเป็นเรื่องคดีที่ที่มีการดำเนินการแล้วก็จบไปแล้วเนื่องจากตัวเขาฆ่าตัวตายเอง
หรือว่าต้องแยกออกไป ค่ะ
นะครับนะแต่เพียงแต่ว่า ผมก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเรามีการสืบสวนเนี่ยเราพบว่ามีการใช้สารไซยาไนด์เนี่ยซื้อและเอาไปฆ่าตัวตายนะครับ หลายท้องที่ด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวท้องที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมก็จะเอาข้อมูลมามาเล่าให้ฟังนะครับแต่วันนี้เรามีข้อมูลครบหมดแล้วนะครับว่าซื้อไปคือเป็นสิ่งที่ให้สังคมเห็นว่าถ้าไม่ควบคุมเนี่ยนะเห็นไหมครับ การตายมันจะเกิดขึ้นนะแล้ว อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เอาไปฆ่าตัวตายแต่ของแอมเนี่ยเป็นการเอาไปฆ่าคนอื่น นะครับนะครับผมนะ